เอาเลยนะ
อ่ะพี่พุทธคะเราร่วมคนหล่อของรันดีครั้งนี้เท่าไหร่แล้วคะ
เอาวันนี้มาทำ
ครั้งนี้ปีนี้ปีที่ 4 แล้วครับ
อ่าปีนี้ทำโครงการอะไร
ใช่ ปีนี้ก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ปีนี้อยากไปช่วย คนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟัน เกี่ยวกับเรื่องของทันตกรรมครับเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีโครงการนี้อยู่ในพระราชดำริเหมือนกันครับที่ส่งหมอไปช่วยรักษาฟันในแบบถิ่นทุรกันดารปีนี้เราก็จะระดมทุนไปช่วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ลงพื้นที่ด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
อันนี้เราลงพื้นที่ด้วยไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่าเราลงพื้นที่แล้วเราไปช่วยอะไรได้บ้างอาจจะช่วยขนของหรืออะไรเงี้ยครับครับผมครับ
ทำไมเลือกโครงการนี้ครับ
จริงๆแล้วผมว่า สุขภาพฟัน มันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสุขอนามัยที่ถ้าเกิดว่าเราปวดฟันแล้วเราไม่มีหมอฟันรักษาฟันไม่มีเครื่องมือดีๆที่จะรักษาฟันอะไรเงี้ยบางทีนอนปวดฟันแล้วมันทรมาน เพราะว่าเราเองก็เคยนอนปวดฟันแบบเป็นคืนๆเอาเกลือมาอุดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันทรมานมากเราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะระดมทุนหรือว่าพาแพทย์เข้าไปช่วยรักษาในถิ่นทุรกันดารครับ
เหมือนเป็นรุ่นที่ต้องเหนื่อยขึ้นไหมครับในปีนี้ครั้งที่4แล้ว
จริงผมว่าไม่เหนื่อยครับผมว่ามันสนุกขึ้นทุกปีมากกว่า เพราะว่าเราได้มาคิดกิจกรรม เราได้มาชวนแฟนๆไปทำกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมด้วย แล้วก็ช่วยเหลือคนด้วยครับครับ ครับผม
อ่ะพูดถามเรื่องไลน์ค่ะเหมือนมีไลน์หลุดได้เห็นหรือยังอันนี้
ถามเรื่อง ไลน์
ไม่เห็นเลยครับเรื่องลายหลุดนี่ผมไม่รู้เลยครับผม
ทราบไหมว่ามันมาอะไรยังไง
เอาจริงๆก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นลายของใครปลอมขึ้นมาหรือเปล่าครับครับผม
เราได้ยินมาบ้างไหมคะคุณว่าเขาพูดถึงเราอะไรยังไง
ได้ยินมีคนถาม
จริงๆก็
บ้าง
ไหม
ได้ยินวันนี้นี่แหละครับ ที่บอกว่ามีลายหลุดอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
แล้วเห็นมีพาด
เมื่อวานพี่จุ๋ยตอบคำถามไปเราได้ไปถามพี่จุ๋ยอย่างว่า
ดังเลยครับผม มันว่ายังไงฮะ
ในไลน์มันเหมือนมีพาดพิงว่าในแกรมมี่เหมือนไม่มีใครชอบพุฒเลยอะไรอย่างนี้เหมือนพอสนิทกับจุ๋ยแล้วเหมือนแบบ มาสายมีดู
เออทุกคน
อ๋อ
เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่รู้ว่าต้นข่าวมาจากไหนแล้วจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าวันนี้ในมุมของพุฒเองก็อยากจะบอกว่าเราก็เป็นคนทำงานที่มืออาชีพคนหนึ่งครับ แล้วเราก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็เราทำงานในวงการมาไม่ใช่แค่เพิ่งเริ่ม ปีนี้หรือว่าปีที่แล้วเราทำงานปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วอะไรเงี้ยครับเรื่องความรับผิดชอบ เรื่องการตรงต่อเวลาเรายังคงเต็มที่เรายังคงตรงต่อเวลาเหมือนเดิมครับครับผม
ตั้งแต่เราออกมาทำงานข้างนอกรวมถึงสนิทกับจุ๋ยนี้เรามีปัญหาตั้งแต่เราเป็นแกรมมี่บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยนะครับครับผมคือเราก็ทำงานกันตามปกตินะครับจุ๋ยเองก็มาร่วมงานกับแกรมมี่มาร่วมงานกับทาง Exact ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม
บอกว่ามีเราเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตามจุ๋ยติดเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือสุดท้ายแล้ว ถ้าใครรู้จัก พุทธมาก่อนหรือว่าใครที่เคยเจอกันมาอะไรเงี้ยครับก็จะรู้ว่าตัวเราเป็นยังไงหรือแม้แต่ตัวพุทธเองก็รู้ว่าตัวเราเป็นยังไงครับเรายังคงยืนยันคำเดิมครับว่าวันแรกเราเป็นยังไงทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งรอบตัวมันอาจจะทำให้เราดูเปลี่ยนไปแต่จริงๆแล้วเราก็ยังเป็นพุทธเหมือนเดิมครับครับผม
จริงๆได้มีคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะกับเรื่องนี้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยเลยนะครับเอาจริงๆคือผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีลายหลุดอะไรอันนี้ออกมาอะไรเงี้ยครับนี่ก็รู้พร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าถ้าผู้ใหญ่รู้ก็คงจะแบบคงเป็นเรื่องไร้สาระมากครับเพราะว่าคงไม่จำเป็นว่าจะต้องมาปล่อยลายหลุดเพื่อให้มันเป็นข่าวอะไรเงี้ยฮะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ของทั้งของพุทธเองหรือว่าของจุ๋ยเองหรือของใครก็แล้วแต่
กับเพื่อนๆใน
คงจะต้องเลือกคุยกับเด็กในสังกัดมากกว่าที่จะมาปล่อยให้ลายมันหลุดออกไปครับ
แต่ในแกรมมี่เพื่อนๆก็ยัง happy กับเราไหมคะหรือเราก็ยัง happy กับเพื่อนๆไหมคะ
happy เหมือนเดิมทุกอย่างครับเราก็ยังทำงานทุกอย่างในแกรมมี่หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่อย่างมีความสุขแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิมครับ
อาจจะเป็นการนิติว่าครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเจตนาของที่มาของไลน์เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเป็นการ discredit จริงๆก็อย่าทำเลยครับมันไม่ได้มีผลดีต่อตัวใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับเราไม่ได้เคยไปทำร้ายกันอะไรเงี้ยฮะเราอยู่ด้วยกันแบบดีๆดีกว่าครับผม
เรามากนะครับเรื่องนี้
จริงๆไม่ได้กระทบนะครับคือสุดท้ายแล้วเราตัวเราเป็นยังไงเรารู้ตัวดีครับครับผมครับ
นี่คือจุ๋ยเรื่องนี้บ้างอย่าง
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมก็เดี๋ยวคงจะต้องมีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยฮะว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ
พุทธครับมัน มีกระแสข่าวมาจนถึงขั้นว่าเราจะลาออกจากการเป็นดีเจ
ไม่มีเลยฮะอันนี้มั่วมากเรื่องการลาออกจากเป็นดีเจนี่เราคงยืนยันนอนยันว่าอาชีพดีเจคืออาชีพที่เรารักครับเรา ไม่มีหลุดออกจากปากเราแน่นอนว่าเราจะลาออกจากอาชีพดีเจครับผม
แต่มีการลดเวลาช่วงเวลาลงปะครับ
ปีนี้จัดน้อยลง3วันครับเพราะว่า เราถ่ายละครเยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยฮะเราก็เกรงใจด้วยแต่ว่าเราก็ยังจัดรายการอยู่ที่คลื่นเดิมเวลาเดิมแล้วก็จัดกับพี่เป้เหมือนเดิม
พี่พุทธคะขอย้อนถามประเด็นเมื่อสักครู่นี้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเหมือนว่าเมื่อวานที่พี่จุ๋ยให้สัมภาษณ์เนี่ย ออกปกป้องเราเต็มที่เหมือนกัน
ครับยังไงครับ
กับประเด็นไลน์
ว่าแบบเราไม่เปลี่ยนไป
ครับผมคือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าคือคนใกล้ตัวเราคนสนิทเราก็จะรู้ครับว่าเราเป็นยังไงเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือตัวเราเองเราก็จะบอกคนรอบข้างเสมอว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปก็เตือนกันได้หรือบอกกันได้อะไรเงี้ยครับคือบางทีคนไกลๆที่เสพข่าวปลายทางจริงๆแล้วเนี่ยบางทีข่าวกว่าจะอาจออกไปมันอาจจะมีการบิดเบือนบ้างอาจจะมีการเข้าใจผิดบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่บังคับว่าต้องมา happy กับเราชอบเราหรือว่ามองเราว่าเราไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วผมก็ขอใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองแล้วกันนะครับว่าเราก็ยังคงเป็นพุทธธรรมดาคนเดิมนี่แหละครับผมเจอกันตามถนนร้านอาหารข้างทางก็เข้ามาถ่ายรูปได้เข้ามาพูดคุยได้ปกติครับผม
ถ้าเรารู้ต้นสายปลายเหตุของไลน์แล้วเราอยากจะจัดการตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็คงจะบอกได้แค่ว่าอย่าทำเลยครับ ครับผมมันก็คงเป็นบาปเปล่าๆทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์หรือว่าเดือดร้อนทางความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับครับผม
เชียร์ให้ฟ้อง
ไม่มีนะครับผมคือ ผมเองเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับตัวจุ๋ยเองก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับครับผม
ถ้าจับได้ว่าเป็นของปลอมจะมีฟ้องร้องอะไรไหม
ไม่ดีกว่าครับก็ให้จบไปตรงนั้นดีกว่าครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปต่อความยาวสาวความยืดครับเพราะว่าเราจบที่เราดีกว่าใช่
ตั้งแต่เข้าวงการเราเจอข่าว ดิสเครดิตตลอดเลยน้อยบ้างไหมเริ่มท้อบ้างวะ
เออ
งงมากกว่าครับพี่ครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเจออะไรแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็อะไรที่เกิดขึ้นมันก็คงดีเสมอครับมันก็เป็นประสบการณ์ในการเดินหน้าในวงการบันเทิงของเราต่อไปครับเราก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นสตรองมากขึ้นครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครับ
ครับขอบคุณครับ